สวัสดีครับพี่น้องหมอกไปชาวอีสานบ้านของราสายแข็งมักจวดจังครับผม <coughs> มาครับวันนี้ ค่ำวันที่สิบหกครับผมค่ำวันที่สิบหกมีนา วันที่ลมหนาวลงมาวันแรกและจะเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นครับ ต้องบอกว่าฝนดูในเรดาร์ฝนเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วค่อยๆขยับขึ้นนู่นครับทางชัยภูมิ ชัยภูมิขึ้นไปนู่นครับขึ้นไปเกือบขอนแก่นครับผมนี่ก้อนนี้นะครับมันขยับ มันขยับช้าๆครับผมแต่ว่าลมหนาวก็ดันดันตีมันกลับอยู่ครับผม ถ้าฝนมันสลายไวนี่มันอาจจะไม่ถึงพิกัดผมครับ เลยต้องวัดใจกันหน่อยครับพี่น้องวัดใจกันหน่อยนี่ครับลมไปทางนี้เลย วิ่งขึ้นไปทางด้านนู้นไม่ได้ครับต้องวิ่งไปทางด้านนี้เพราะว่าลมมาทางตะวันตกที่รี่เลยครับ ต้องวิ่งขึ้นไปทางตะวันออก นี่ครับว่าวอยู่ตรงนี้ เก็บผม มาพี่น้องวิ่งแป๊บเดียวก็น่าจะอยู่ครับผม ลมพื้นก็เติมมาแรงอยู่พอสมควร ผมออกมาตั้งนานแล้วครับผมออกมาต่อหางครับเพราะว่าหางมันกระท่อนกระแท่น ติดปลายไม้แล้วหางขาด ไม่เท่ากันแต่ละป้อง ก็เลย ไล่ตัดต่อหางใหม่ครับนี่ ไล่ตัดต่อหางใหม่ระหว่างเทปยิบซ้ำผสมผ้าเหลือง เสียเวลาหน่อย และอีกอย่างลมก็ มาไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ครับช่วงบ่ายๆผมออกมาตั้งแต่สี่โมงแรงแล้ว ตัดต่อหางเสร็จก็เลยโอเคครับ ลมก็เติมมาละ เติมมาแบบนี้ก็เข้าทางครับผมเข้าทาง เสียอย่างเดียวแดดไม่ออก ฟ้าครึ้มฝนจะตก เออ อ้าวโอเค วัดใจไปเลย อยู่แล้วครับพี่น้อง อยู่แล้วครับผมไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วย <laughs> ว้าว โอ้ อะ ลมบนถือว่าสวยงาม สวยแน่นอนครับว่าวขึ้นไปมันอยู่สนูก็ ได้ยินเสียงแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตหย่อนแป๊บนึงครับผมหย่อนแป๊บนึง ก่อนครับผูกไว้ก่อนไปเอากล้องอีกตัวแป๊บนึงนี่ครับ ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือว่าว ฟ้าก็ขึมมาขึมมาอะไรครับพี่น้องโน่นครับผม บักหางยาวเลี้ยวเอวเลี้ยวเอวอยู่นู่น จะยาวไปไหนหางโอ้โห ไปพี่น้องไปหย่อนว่าวกัน ปลูกมันไว้แถวๆนี้แหละ สักทุ่มสองทุ่มค่อยมาย้าย รอลมมันเปลี่ยนทิศก่อนตอนนี้ลมมันก็ไปตามนี้นะครับผมไปทางทิศตะวันตก เยื้องขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนิดนึง เพราะว่าลมมัน ตัดกลางภาคครับพี่น้องลมมันลงมา มันตัดกลางภาค ตั้งไฟไว้ที่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบครับไฟมันจะติด ช่วงนี้เหอว่าวไฟครับเหอว่าวไฟ บักจ่าส่งเลยไม่ค่อยได้บินเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวหนาวชุดนี้นะครับผมหนาวชุดนี้จะเอาบักจ่าส่งบินสอดแจ้งสักวัน อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับผมอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ บักสำหรับบักจ่าส่งหลุมยังไม่เท่าไหร่ครับยังไม่เสมอยังไม่ดีเท่าไหร่เท่าที่ควร ว่าวนี่ก็ สายดุกดิกดุกดิกอยู่ต่ำๆ จะขึ้นแหล่ไม่ลงแหล่จะลงแหล่จะขึ้นแหล่อยู่อะ เดี๋ยวขออนุญาตหย่อนยาวแล้วกัน หย่อนไปยักสองร้อยเมตรแล้วก็ค่อยผูก ลมมัน มาเรื่อยๆอย่างนี้เราไม่ต้องหย่อนยาวก็ได้ครับผม หัวลมหนาวลงมาใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่ต้องหย่อนยาว สักร้อยห้าสิบเมตรสองร้อยเมตรก็พอแล้วครับ เฮ้ยผมขออนุญาตหย่อนว่าวครับช่วยแน่นอนครับช่วยแน่นอน อ่าพี่น้องผูกไว้ตรงต้นไม้ต้นนี้แหละครับผมนี่ ผูกไว้ต้นไม้ต้นนี้เลย หย่อนไปประมาณเกือบสองร้อยเมตรครับนี่ครับ ว่าวก็ลมเติมมาเรื่อยๆแล้วขึ้นอย่างชันเลย ไปทางนี้ครับไปทางด้านข้างพระใหญ่นะครับผม ตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือนิดๆ เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเข้าบ้านก่อนครับค่ำละ ลุ้นด้วยกันว่าฝนจะตกหรือเปล่าฟ้ามันก็มืดมาแล้วครับผม สิบแปดจุดสามศูนย์ จะได้ชมไฟกันโอเคครับผมแต่ถ้าฝนตกมันจะลงปลายไม้ครับนั่น เชือกจะถึงปลายไม้พอดีเลยเสียวเหมือนกัน มาพี่น้องโอ้ ไฟไม่ติดครับผมไฟไม่ติดพอไฟไม่ติดปุ๊บก็เลยเอาว่าวลงครับว่าจะเอาขึ้นใหม่ พอจะเอาขึ้นใหม่ครับ ลมล่างเป็นลมฝนตีมาครับผมสวนมายังกับลมร้อนครับผมก็เลยเอาว่าวขึ้นไม่ได้ครับผม สุดท้ายก็เลยเลือกที่จะเก็บว่าวดีกว่าครับเผื่อฝนตก คือมันลมมันลมล่างมันสวนมาครับพี่น้องสวนทางกลับมา ผมจะวิ่งนะทางเดิมก็วิ่งไม่ได้ครับผม เลยไม่ได้เอาขึ้นครับ มาครับพี่น้อง จัดรอบดึกครับสามทุ่ม มากับพ่อใหญ่น้อยเลยนี่ครับพ่อใหญ่น้อย คนส่งว่าว เฮ้ผมช่วยแน่นอนครับลุยอีกรอบครับช่วงสามทุ่มโอเคครับผม แม่มองเก้าเลยเนี่ยไปฐานปล่อยจรวด เขากัน ทิศทางลมมันไปถือทางอยู่นะ นั่นหอดพิกัดนี่สิเนาะลมตึงๆนี่เรดาร์มันอยู่สูงอยู่ เดินบ่อยู่นี่เสียเปรียบเลยกัน แล้วครับพี่น้องขึ้นไปอย่างทุลักทุเล วิ่งสามสี่รอบโอ้ ทั้งเชือกคล้องทั้งหางคล้องมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยกว่าจะว่าขึ้นเป็นว่าวได้เนี่ย ป่าแล้วครับผมส่งเข้าประกวดคืนนี้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจริง ป่าเข้าไปสี่ทุ่มแล้วครับผมตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว โอเคผมขออนุญาตเอาว่าวไปผูกกันครับ ทุลักทุเลมาก นี่นาฬิกา สี่ทุ่มสี่สิบกว่านาที คือลมมันหลังฝนตกอะลมลงมาช้าครับผมเกิดลมลงมาช้านิดนึงเพราะว่า มันเกิดการยวบตัวของอากาศ ลมเลยลงมาช้า ลมพื้นลงมาประมาณสี่ทุ่มครับ ถึงจะเอาว่าวขึ้นได้ ก่อนหน้านั้นผมวิ่งต้องสองสามรอบครับ อ่ะขึ้นไปแล้ว ไฟด้านบนสวยงาม หย่อนน่าจะประมาณ สองร้อยเมตรครับคิดว่านะ เพราะว่ามีเชือกคล้องกันมุ้ยปุ้ยจัดตัดเชือกทิ้ง ที่ลานวัดอยู่พรุ่งนี้เช้าก็ไปเอา โอเคครับผมจวดแน่นอนครับขึ้นไปแล้วสวยงามตามท้องเรื่อง สบายดียามเช้าผมประมาณเก้าโมงกว่าๆครับพี่น้องนี่ว่าวใกล้จะลงละ มันมีฝนมากลุ่มหนึ่งครับกลุ่มฝนลินกำลังมา สอดแจ้งครับตั้งแต่เมื่อคืนละบักหางยาวผม จ่าหมาน นี่ว่าวกำลังจะล่อนลงแล้วครับผมกราฟลมมันก็ดิ่งลงละ กราฟลมมันจะเบาลงวันนี้ วันที่สิบเจ็ดเนี่ย แต่ว่าคืนวันที่สิบเจ็ดก็จวดอยู่ครับ แล้ววันที่สิบแปดก็นั่นแหละครับตามคลิปพยากรณ์อากาศที่ผมทำ อ่ะพี่น้องเอาว่าวลงครับผมเดี๋ยวลงไม่ทัน กลุ่มฝนลินมาแล้วกลุ่มฝนลินมาแล้ว เมื่อคืนต้องบอกว่า ลมเนี่ยลมบนนี่ไม่ค่อยเสมอครับ ลมบนเป็นกวงๆ สนูก็พอได้ยินอยู่บ้าง แต่ไม่ถึงกับขั้นเล้าใจเพราะว่าลมมันไม่เสมอ ลมกวงๆก็คือลมล้วนไม่ค่อยดีนั่นแหละครับพี่น้อง ลมมันล้วนไม่ค่อยดี โอเคพี่น้องว่าผมจะลงแล้วขออนุญาตสาวว่าวลงก่อนแป๊บนึง มาพี่น้องเอาลงมาแล้วครับผมเอาลงมาละ เก้าโมงเจ็ดนาที นี่ครับ บัก จ่าหมานเยอรมัน สนูก็ปกติครับเพราะว่าเมื่อคืนลมมันไม่โหดทางเนี้ยลมไม่โหดจริงๆลมกวงๆครับลมบนลมกวงๆ มาเป็นดอก ลมไม่ล้วนเมื่อคืนมันเป็นลมฝนผสมด้วยลมก็เลยไม่ดีแถวนี้ สนูมันก็ลั่นเหมือนกันแต่ว่าลั่นไม่หนักเท่าไหร่ ฮะ ใช้ได้อีกวันครับสนูขวดใบนี้ เขาสนูก็ปกติทุกอย่างไม่ขาด ช่วงนี้เห่อว่าวไฟครับผมเห่อว่าวไฟ เลยต้องเล่นดวงนี้บ่อยครับ เก็บผมแค่นี้เลยครับ ขออนุญาตเก็บว่าวครับพี่น้อง จุดแน่นอนครับจุดแน่นอน